มื้อนี้เนาะครับ ตามความเชื่อประเพณีของชาวอีสานนะครับ ก็สิได้เตรียมข้าวปลาอาหารนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยอาหารคาวนะครับ บ่ว่าสิเป็นพวกปิ้งกบ ปิ้งปลา ปลาส้มนะครับ หรือว่าส้มหมู ส้มงัวก็ได้นะครับ ที่ขาดบ่ได้นะครับ นี่ก็คือลาบงัวนะครับ แล้วก็พวกขนมข้าวต้มนะครับ ของหวานต่างๆ นะครับ ตามแต่ว่าผู้ใดสิจัดหาได้นะครับ เพราะว่าคืนนี้นะครับก็สิย่างเข้าสู่วันแรม 14 ค่ำนะครับ เดือน 9 ซึ่งประเพณีชาวอีสานนี่ก็ถือว่าเป็นบุญข้าวประดับดินนะครับ ถือว่าเป็นมื้อที่โลกวิญญาณเปิดนะครับ บรรพบุรุษหรือว่าดวงวิญญาณนะครับ สิถูกปลดปล่อยออกมานะครับ ยังโลกมนุษย์ เพื่อที่จะมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ที่ลูกหลานได้เฮ็ดไปให้นะครับ อันนี้ก็คือตามความเชื่อของชาวอีสานนะครับผม กะมื้อแลงก็น่าจะเป็นเช้าของมื้อใหม่นะครับ ประมาณตี 3 กว่าๆ นะครับ ก็จะได้ไปย้ายห่อข้าวน้อยนะครับ อยู่ที่วัดแล้วก็ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เดี๋ยวพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งมื้อแลงนะครับผม